โอ้ยหนักแต่ละหน่วยหนักหนัก อากาศติดลบทุกคนมาดูเถาฟักทองเราสวยๆทุกคนค่ะบังดูคุณ ไปหมดแล้วนะเราไปดูอันนี้ทุกคน <coughs> ฟักทองนอนขาวเต็มเลยทุกคนโอ้ย <laughs> แต่ละลูกพี่น้องจ๋า ฟักทอง โดนไอ อากาศติดลบค่ะทุกคนฟักทองโดนอากาศติดลบ ลูกแก่บ่แก่นะคะ ลูกใหญ่มากทุกคน นี่คือฟักทองอีกแบบหนึ่งนะคะ เนื้อนุ่มเนื้อเนียนเนื้ออร่อยมากนะทุกคนค่ะเนี่ยอร่อยมากเป็นฟักทอง มึงเครือเดียวอันนี้เอาไปเราหาหน่วยนะจ๊ะเนาะ เอาไปห้าอันหน่วยแล้ววันนี้มันเหลืออันอยู่เท่านี้อันนี้คือว่าที่แรกว่าเสียว่าให้มันแก่พี่น้องจ๋า แก่ว่าท่านอีหลี เพราะว่าหยัง เบิ่งเถามัน เบิ่งอันใบมัน เบิ่งใบมันทุกคน เนี่ยใบฟักทองเฮา อยู่สภาพนี้เลยจ้ะ เช็ดขี้ฝุ่นออกก่อนพี่น้องจ๋าบางคนปลูกใส่กองขี้ฝุ่นพี่น้องจ๋า โอ้ยได้มาเต็มเลยของข่อย แต่ละลูกเน่นเปี้ย แน่นดีคืออย่างเนื้อหนาหนาในเม็ดอ่ะมันเม็ดมันน่ะมีนิดเดียว โอ้ยหนัก แต่ละหน่วยหนักหนัก ถุงสิขาดซะเนาะ บ่ได้ บ่ได้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวถุงขาด